เฮ้ยมึงคิดพี่ทำไมเนี่ย
อะไร แล้วพี่อะไรที่พี่รับผิดอะไร
ผิดไรผิดไรมึงเหี้ยโพงตาย
ที่พี่รับผิดที่อะไร
Yeah พวกกูมันไร้สัตว์พวกมึงเป็นหมาเห็นพวกมึงชอบแหวงกันอย่างน้อยกู bye bye พวกมึงมันไอควายแล้วมึงจำไว้พวกกูอะคือไว้ให้แกงพวกกูไม่มีกอยสัตว์ตามล่ากูว่าฆ่าไม่ปล่อยพวกกูมาไม่บ่อยสัตว์มึงเป็นเหยื่อที่ไม่ค่อยอร่อยแล้วมึงยังช้าไปกูบอกมึงไวหน่อยที่มึงทำมันยัง basic โอเคมึงจะมีกันเป็นร้อยพวกกู lady สัตว์คนระดับเด็กเฮียกูมัน crazy แล้วพวกกูใช้เงินสด no credit ไว้ให้กูตามล่าพวกมึงอย่ามาซ่ามากูสักกะบาลเข้าหัวมึงป้าป้าป้าแล้วก็มาเฟียกูมาตามฆ่าพี่กับ เอ เค กาดยิงกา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  Get money คิด up คิด up แรงร่างกายกูถึกทนแข็งแกร่งระดับแรง to the top ผลงานประดับแรงถ้ามึงดีแต่ปากไอ้สัตว์ก็อย่า act ตอนนี้กูแข็งแกร่งถึงขั้นไร้เทียมทานบอกเพื่อนมึงอย่าเลื้อนอย่ามามั่วบ้านงานนะพวกมึงแค้นจัดเห่ามันหมายข้างทางแล้วในตอนที่กูพุ่งอย่าเสือกมาขั้นกลางเดี๋ยวโดนกูล้างบ้านให้ให้แม่มึงเรียกไอ้เหี้ยไปล้างจานไม่มีความปานีของกูในชั้นความแล้วถ้ามึงข้องใจเหี้ยอะไรก็ทักมาไอ้สัตว์สัตว์มองไปทางไหนก็มีแต่พวกกระจอกว่ะมองไปทางไหนพวกมึงก็เหมือนกันหมดความแตกต่างมึงไม่มีสักหยดแล้วถ้ามึงอยากมีปัญหาเดี๋ยวกูจะรับจบเก่งเจ๋งแค่ไหนมึงช่วยไปตามมาทีกูเห็นแต่ขี้ข้าที่คอยมาตามลาวีพวกมึงรู้กันดีว่ากูไม่เคยปานีรู้แล้วสับว่าพวกมึงวอนโดนตีอะไรกับมูเดอร์กูมันฆาตกรนะไกชากมึงมาฆาตกรรมฟาดหัวมึงด้วยกระบองทำพวกมึงเป็นศพวินาศกรรมเดี๋ยวมึงโดนตามยิงตอนกูออกล่าเหยื่ออยู่ในยามลาตีพวกมึงพูดไม่ชัดเหมือนภาษาบาลีเด็กเหี้ยเดี๋ยวมึงตายคาตีน เหี้ยไอสัตว์มาดูพี่ระดับกูปีศาจแต่มึงมันลูกี้เอาเงินมายิงกาดจะลุยหรือกุชชี่ตามล่ามึงมันอยู่ใน movie โทษทีว่าหมัดรุ่นๆพวกกูแม่งพุ่งเหมือนอูกาบาตพละกำลังกูแข็งแกร่งเหมือนสัตว์ประหลาดแลกแลกซ่อนแรกอยู่กับชานบาตกูกระโดด side kick มึงไปอวกาศไม่ต้องไปการ skill กูสับประหลาดถ้ามึงดับอนาถมึงมันดีแต่ปากตู่ตู่หมัดมึงยังต่อยอากาศพุ่งเหมือนอูกาบาตคุยกูอยากจะด่าคุยพวกมึงยังเบเบกูไม่นับถึงรุ่นใหญ่ที่มันใจเกเรพวกมึงไม่น่าเบื่อทำตัวจำเจถ้ากูฆ่ากูว่าไม่ลังเลไอ้เหี้ยมากับแก๊งพวกกูไม่มีกอยสัตว์ตามล่ากูว่าฆ่าไม่ปล่อยพวกกูมาไม่บ่อยสัตว์มึงเป็นเหยื่อที่ไม่ค่อยอร่อยแล้วมึงยังช้าไปกูบอกมึงไวหน่อยที่มึงทำมันยัง basic โอเคมึงจะมีกันเป็นร้อยพวกกู lady สัตว์คนระดับเด็กเหี้ยกูมัน crazy แล้วพวกกูใช้เงินสด no credit ไว้ให้กูตามล่าพวกมึงอย่ามาซ่ามากูสักกะบาลเข้าหัวมึงป้าป้าป้าแล้วก็มาเฟียกูมาตามฆ่าพี่กับ เอ เค กาดยิงกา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  Get money คิด up คิด up แรงร่างกายกูถึกทนแข็งแกร่งระดับแรง to the top ผลงานประดับแรงถ้ามึงดีแต่ปากไอ้สัตว์ก็อย่า act Yeah พวกกูมันไร้สัตว์พวกมึงเป็นหมาเห็นพวกมึงชอบแหวงกันเด็กน้อยกู bye bye พวกมึงมันไอควายแล้วมึงจำไว้พวกกูอะคือไว้ไฮแก๊งพวกกูไม่มีกอยสัตว์ตามล่ากูว่าฆ่าไม่ปล่อยพวกกูมาไม่บ่อยสัตว์มึงเป็นเหยื่อที่ไม่ค่อยอร่อยแล้วมึงยังช้าไปกูบอกมึงไวหน่อยที่มึงทำมันยัง basic โอเคมึงจะมีกันเป็นร้อยพวกกู lady สายคนระดับเด็กเฮียกูมัน crazy แล้วพวกกูใช้เงินสด no credit ไว้ให้กูตามล่าพวกมึงอย่ามาซ่ามากูสักกระบาลเข้าหัวมึงป้าป้าป้าไล่กับมาเฟียกูมาตามฆ่าพี่กับ เอ เค กาดยิงไกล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  Get money คิด up คิด up แรงร่างกายกูถึกทนแข็งแกร่งระดับแรง to the top ผลงานประดับแรงถ้ามึงดีแต่ปากไอ้สัตว์ก็อย่าแอคตอนนี้กูแข็งแกร่งถึงขั้นไร้เทียมทานบอกเพื่อนมึงอย่าเลื้อนอย่ามามั่วบ้านงานนะพวกมึงแค้นจัดเห่ามันหมายข้างทางแล้วในตอนที่กูพุ่งอย่าเสือกมาขั้นกลางเดี๋ยวโดนกูล้างบ้านให้ให้แม่มึงเรียกไอ้เหี้ยไปล้างจานไม่มีความปราณีของกูในชั้น
ควายชนะวิเดียวเอาใหญ่
ไอ้เหี้ยนี่คนน่าเกลียด
ไอ้เดียวเอาใหญ่
ไอ้เหี้ยนี่บอกจะเอากูนะไอ้สัตว์
ควายปัญญาอ่อนเล่นเป็นปะเนี่ย
ชิปอีชิปแม่
มึงเป็นไงมากกูได้เฮียหน้าเฮียไม่เก่งนะครับไอ้เฮียมึงนะครับไอ้เฮียเฮียเฮียนะครับไอ้เฮียมึงไม่ได้เก่งนะตัวเลยนะครับฟอร์มเฮียอะไรสัตว์แพ้ก็แพ้กูนะครับเดิมพันเฮียอะไรไปต่อสัตว์หมดหมดหมดพวกกูไอ้เฮียกากไอ้เฮียไม่เห็นกูไม่เห็น
รุ่นรุ่นพวกกูแม่งพุ่งเหมือนอูกาบาตพลังกำลังกูแข็งแกร่งเหมือนสัตว์ประหลาดแลกแลกซ่อนแรกอยู่กับชานบัตรกูกระโดดไซคิกมึงไปอวกาศไม่ต้องไปการ skill กูสับประหลาดถ้ามึงดับอนาถมึงมันดีแต่ปากตู่ตู่หมัดมึงยังต่อยอากาศพุ่ง